วันนี้นะครับผมเอาวิตามินนกแข่งนะครับผมมาฝากนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะวันนี้ผมเอาวิตามินนะครับผมที่นกกรงหัวจุกกินแล้วนะครับผมร่างกายจะฟิตแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็นกร้องดีนะครับผมเป็น สูตรของน้องผมท่านหนึ่งนะครับผมน้องที่ว่าสนิทกันนะครับผมแล้วก็เขาเห็นว่าผมทำทางด้านนี้นะเขาเลยเอาสูตรเทคนิคมาฝากนะครับผม น้องก็ได้ให้ผมเอามาฝาก FC ในช่องนะครับผมให้ได้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมมันเป็นวิตามินนะครับผมที่ เขาให้นกแข่งใช้เลยนะครับผมน้องท่านนี้เป็นน้องที่อยู่ จังหวัดภูเก็ตนะครับผมเป็นน้องที่ใกล้ชิดกับผมเลยนะครับผมรู้จักกัน มานานนะครับผมเขาก็ได้แบ่งปันนะผมก็ได้เอามาฝาก FC ในช่องนะครับผมได้ไปทดลองกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใช้แล้วก็ อธิบายไปในตัวด้วยเลยนะครับผมไม่นั้นเดี๋ยวพอบอก เจ้าตัวนั้นไปเสร็จใช่ไหมแล้วก็พอให้เพื่อนๆไปใช้เดี๋ยวเพื่อนๆใช้ไม่ถูกเลยจะคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ วิธีใช้ด้วยนะครับผมก็ จัดรวมให้ไปในคลิปเดียวเลยนะน้องๆก็ได้เอาไปใช้กันเลยทีเดียวนะครับผม มาฟังกันดูนะครับผม เจ้าตัวนี้นะเขาเรียกกันเป็นว่าเจ้าตัวฝาเขียวนั่นเองนะครับผม คนที่เขาใช้กันนะครับผม มันเป็นยาของไก่ชนนะครับผมปกติเขาใช้ให้ไก่ชนชนก่อนแข่ง 5-10 นาทีนะครับผมแต่ว่าเอามาใช้ให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผมมันจะโลงมันจะลิกมันจะเต้นดีแล้วก็มันจะกล้าสู้ในสนามแข่งนะครับผมเป็นสูตรของน้องที่อยู่ภูเก็ตนะครับผมที่ให้มาให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันดูนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม เจ้าตัวนี้นะเขาให้ไก่ชนกินปริมาณเป็น หลายซีซีใช่ไหมแต่นี้เราเอามาให้นกกินเราจะต้องให้จำนวนน้อยกว่าที่เราให้ไก่ชนกินนะครับผม เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าฝาเขียวที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆไปตามร้านอาหารเลยนะ มันจะเป็นกล่องสีเขียวนะครับผมแล้วก็ เขียนบนหัวว่าฝาเขียวนะครับผมเป็นเจ้าตัวที่กินแล้วทำให้ไก่สู้ไก่คึก ไก่ออกไปชนเป็น ชั่วโมงก็ไม่มีหมดนะครับผมพละกำลังการบินตีก็ ไม่หมดง่ายๆนะครับผมแล้วก็ใจสู้เต็มร้อยนะครับผม และที่สำคัญเจ้ายาตัวนี้มันบำรุงภายในด้วยนะ แต่มันจะบีบหัวจิตหัวใจให้นกร้อง ในเวลานั้นๆได้อย่างเป็นเวลาอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็เป็น วิตามินธรรมชาติ ที่นำมาใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ บำรุงไก่ให้ดีได้หลายๆอย่างเลยนะครับผม และที่สำคัญนะมันเร่งลงในเวลาที่เราต้องการได้นะครับผมเป็นวิตามินที่ดี มาดูรูปกันนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผม มันก็คือ เจ้าตัวน้ำแดงฝาเขียวนั่นเองนะครับผม คือนกกินไปแล้วนกจะทนแดดนะครับผมสรรพคุณตัวนี้เลยนะที่ เขาบอกมานะน้องท่านนี้บอกมาว่ามันทนแดด แล้วก็มันลงในระยะเวลาที่เราบังคับได้นะครับผม อันนี้ใครเคยใช้ก็ อธิบายสรรพคุณเข้ามาข้างใต้ได้นะแต่ขอบอกก่อนเลยนะมันเป็นยาของไก่ชนนะครับผมที่ว่าให้กินแล้วจะทนแดดและจะสู้ คึกในเวลาที่ต้องการได้แบบ ที่เราต้องการนะครับผม จากนกไม่สู้นกหงอย กลับมาสู้ได้นะครับผมสูตรนี้ผม ก็ ถามอยู่หลายวันนะครับผมกว่าจะได้เจ้าตัวนี้มานะครับผมก็ขอบคุณน้องด้วยที่ให้ข้อมูลข่าวสารมานะครับผม แต่ว่าผมก็เห็นแล้วหลายๆตัวนะครับผมที่เขาใช้นะ ส่วนมากก็มาจากไก่ชนเยอะนะครับผมก็คิดว่า น่าจะเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันนะแต่ลดขนาดจากตัวใหญ่มาเหลือตัวเล็ก อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแต่เห็นหลายเซียนแล้วนะที่ถามมา ก็ใช้วิชาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ สมุนไพรก็จะเน้นสมุนไพรผสมกับ ของไก่ชนนี่แหละครับผมที่ผมเห็นนะครับผม จะเป็นเจ้าตัววิตามินจะเป็นเจ้าตัวยาบำรุงต่างๆนะครับผมที่ทำให้ นกมันกล้าสู้กล้าร้องกล้าเล่นนะครับผมคิดว่า เสน่ห์อยู่ตรงนี้นะนกกรงหัวจุกมันสู้ช้าใช่ไหมแล้วแต่คุณมีวิชา ความสามารถขนาดไหนนะที่จะนำมาใช้ให้เกิดผลประโยชน์ได้อย่างดีที่สุดนะ และมาต่อที่วิธีใช้นะครับผมวิธีใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่เกิน2-3 หยดนะเพื่อนๆบีบแค่ 2-3 หยดนะเรากะปริมาณได้แต่ว่าอย่ามากเกินนะครับผม ไก่ชนมันกินเยอะนกเราไม่ต้องมากเกินนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมียาบำรุงไหนตัวไหนนะถ้าตัวไหนให้กินวันนั้นแล้วให้กินทั้งวันเลยนะครับผม เหมือนผมบีบไป 3-4 หยดแล้วตอนเย็นคือให้กินทั้งวันแต่ว่าเมื่อเช้ามาเทของเก่าทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันจะมีน้ำลายเหนียวๆอยู่ตามขอบนะครับผม เพราะว่าน้ำลายเหนียวๆนั้นถ้านกกลับไปกินเป็นแบคทีเรียนกจะเจ็บคอนะ แล้วจะร้องเสียงไม่มีเสียงเสียงแหบที่เกิดปัญหาตามมาอีก หลายอย่างนะครับผมเลยเอามาฝากพอเพื่อนๆใส่3หยดคนให้เข้ากันแล้วก็ให้นกกินทั้งวันเท่านั้นนะครับผม มันเป็นยาโดบน้ำแดงนะครับผม กินแล้วนกกระชุ่มกระชวยนกคึกนะครับผมอันนี้ก็ทำคลิปเอามาฝากนะครับผมแล้วก็บอกวิธีใช้ไปแล้วนะ แล้วก็เหมือนเราให้กินเสร็จใช่ไหม ให้ดีของที่เพื่อนๆควบคู่ก็ควรเลือกอาหารที่ดีนะครับผม อาหารต้องสดใหม่ คือเราดมกลิ่นนี่ต้องมีกลิ่นที่อาหารใหม่ตีขึ้นมานะ เราจะไม่ให้กินของเก่ากินควบคู่ไปกับกล้วยปกติเลยนะครับผม แต่ถ้าวันไหนมีเข่งเราก็เพิ่มหยดเข้าไปนิดนึงนะครับผมเหมือน จะมีการวอร์มเข่งหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าอยากให้มันร้องมากขึ้นก็ใส่ให้เข้มนิดนึงนะครับผมมากกว่าวันที่ให้ ทุกวัน เหมือนเราเลี้ยงทุกวันทุกวัน 2-3 หยด 2-3 หยดเช้านี้จะไปเข่งน้ำที่ให้ก็ให้เข้มนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมก็เอามาฝากนะครับผมเป็นเจ้าฝาเขียวกล่องก็สีเขียวถ้าถามว่า หาซื้อได้จากตามไหนนะครับผมก็ตามร้านค้าตามอาหารที่เพื่อนๆซื้อ ข้าวเปลือกซื้ออาหารสุนัขซื้ออะไรนั่นแหละนะครับผมร้านขายอาหารสัตว์ก็จะมีเจ้าพวกนี้อยู่นะครับผมก็เราก็ไปหา อ่านนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัววิตามินซีของ ไก่หลายๆตัวนะมันสามารถเอามาใช้กับนกได้นะครับผมและที่สำคัญนะ เราต้องค้นหาด้วยนะครับผมว่าเจ้าตัววิตามินตัวไหนมันเข้ากับนกเรานะเพราะว่ามันไม่ได้เข้ากันทุกตัวนะครับผม เหมือนคนขาดสารอาหารนะครับผมเป็นเบาหวานอยู่แล้ว ได้ไอ้จาโดบที่เป็นน้ำตาลมันก็เรียบร้อยเลยนะครับผม มันต้องขาดสารอาหารตัวนี้ได้ตัวไหนมา balance กันนกจึงจะไปไกลอันนี้เอามาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกต่อไปนะลาไปก่อนสวัสดีครับ